แต่ขอโทษนะคะ ไม่ค่อยเปิดบ้านเลยค่ะ ยุ่งมากใช่ไหมคะแล้วทุกครั้งเลยนะคะ ไม่เป็นไรเนาะก็ก็ก็หลังอ่ะ อ่าหลัง <laughs> ข้างหลังก็ข้างหลังเนาะ สวัสดีจ้ายามทำนะคะป้าอ๋อย แต่บางครั้งรีบร้อนมากนะคะ ตอนเช้าเช้ายิ่ง เราทำเครื่องปรุงไว้ได้อะป้าอ๋อย แต่ว่าตอน น้องสนิทอ่าของเราก็โอเคนะคะ โอเคนะคะ ก็ขาดอย่างเดียวคือเลียวใช่ไหมสี่โมงเย็นค่ะป้าปสามคือเก่าค่ะน้องลุงบอกปสามนะคะ <laughs> ปสามเหมือนเดิมค่ะป้าอ๋อยขอทักทายพี่วิราชนะคะอ่าพี่วิราชก็ลูกสาวลูกสาวครับเจนหลีสวัสดีครับ <laughs> เพื่อนลูกสาวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอยู่นะคะ <laughs> อีกนะคะ สวัสดีแม่สุทธะด้วยป้าอ๋อยทักทายแม่สุทธะนะคะ สวัสดีพี่อะไรมากมายเนาะป้าอ๋อยเนาะ <laughs> เราก็รู้ๆอยู่ ประมาณนั้นนะคะ ขึ้นมาก็พูดคุยกับน้องๆสวัสดีคุณอวยพรนะคะ น้องอวยพรก็ประมาณเจ็ดโมงเศษๆนะคะเพื่อนๆตอนเช้าเนาะสวัสดีพี่สนิทจ้านะคะ น้องอวยพรทักทายนะคุยไปได้ทักทายบางทีถ้าเรามีความรู้อะไรบ้างเราก็ออกไปได้นะทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆเราได้นะเพิ่งถึงห้องกับป้าโอ้ แล้วน้องแสดงว่านั่งอยู่ในรถตลอดเลยใช่ไหมพาป้าหมีนั่งเย็นอยู่ในรถเลยใช่ไหมป้าตอนนี้ตอนนี้งวดรถหมดแล้วอุ้ยดีจังเลยลูกสาวดีมากเลยเก่งมากเลยลูก อ่าชีวิตคนเป็นแม่โอ้ไม่เป็นไรมากนะคะแนะนำเพื่อนๆได้นะคะเพราะว่าเราไปหาอาจารย์ดีๆนะคะเพื่อนๆเนาะ การที่ไปหาอาจารย์ดีๆช่องใหญ่ๆเราจะรู้แล้วเนาะขอบคุณทุกคนเลยนะคะไม่รู้เวลาเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทักทายกันนะคะมีบางเวลาที่เขาต้องมาส่งกำลังใจครับนะคะบ๊ายบายจ้าป้าหมีขอให้มีแต่ความ <laughs> น้องฝันไม่เอามาบ๊ายบายอะไรบอกมือเปื้อนมาบ๊ายบายแล้ว <laughs> ดูเวลาเลยพี่พร <laughs> สวัสดีสวัสดีพี่วิราชด้วยพี่พรบอกนะคะรักรักกอดกอดทุกคนจ้าน้องอมรบอกต้องอะไรทั้งสิ้นนะคะสู้ๆจ้านะคะสวัสดีคุณเจนหลีนะคะอ่ะคุณลุงนภาทักทายน้องเจนหลีเด้อลูกเด้อ สวัสดีค่ะ กัญญาพรคำศรี ฟังกันทุกคนนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้องประกาย น้องลุงนภาสวัสดีน้องฝันกลางวันนะคะสวัสดีน้องฝันกลางวันนะคะ สวัสดี <laughs> สวัสดีบ่าวชัยภูมิค่ะนะคะน้องประภัยทักทายนะคะน้องประภัยเที่ยงครึ่งนะคะเพื่อนๆไปให้กำลังใจที่ทำได้นะคะคนนั้นก็ ผ่านฉลิวไปเลยนะคะโอเคกันทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้าป้าบ๊ายบายจ้าน้องบ๊ายบายอยากแสดงออกเด้อบางอย่างนะคะ ก็เอาไว้ในใจ นะคะไว้ในใจนะว่าแต่เขาไม่สนใจนะ พี่พรก็สวัสดีน้องลุงนะคะ สวัสดีน้องลุงสวัสดีจ้าคุณประภัยนะคะ น้องสุมาลีทักทายนะคะ พี่พรก็สวัสดีบ่าวชัยนะคะลูก สวัสดีค่ะ พี่พรสกุลสวัสดีพี่พรสกุลเช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะเกิดเกือบมาไม่ทัน <laughs> ทันค่ะทันยังรอยังไม่ได้สี่โมงเย็นค่ะป้าปสามคือเก่าค่ะน้องลุงบอกปสามนะคะ <laughs> ปสามเหมือนเดิมค่ะป้าอ๋อยหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าแม่นิด ขอบคุณนะคะที่เข้ามาแวะนะคะ พอดีมีเรื่องจะเมาเลย <laughs> กันนะคะ น้องอวยพรทักทายนะคะ น้องออยนะคะ ทักทายน้องสุมาลีเด้อนะคะ พี่วิราชก็บอกอ่ะทักทายน้องอวยพรครับผมนะคะ สบายดีค่ะนะคะ น้องบ่าวนะคะป้าหมีก็ก็ลงไลฟ์นะคะ วันนี้นะคะ กินเวลาเพื่อนๆมานานแล้วพี่พรขึ้นไหมพี่พรขึ้นหรือเปล่าวันนี้นะคะ แล้วทุกครั้งเลยนะคะ ไม่เป็นไรเนาะก็ก็ก็หลังอ่ะอ่าหลัง <laughs> ข้างหลังก็ข้างหลังเนาะ สวัสดีจ้าอาทิตย์ก็เริ่มจะมีไฮไลท์ขึ้นมานะคะ สวัสดีคุณลุงนภาด้วยนะครับนะคะ คุณหมูนะคะอ่ะน้องอ่าคุณอุดมนะคะ คุณอุดมถ้าน้องก็ได้จำจำได้ทุกคนแล้ว <laughs> สายสายในทะเลใช่ไหมป้าอ๋อย <laughs> ไม่จบค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะ น้องสุมาลีนะคะ แม่สวยจ้านะคะสวัสดีค่ะ ลูกสาวเจนหลีนะคะ ขอบคุณนะคะ ลูกสาวก็สวยนะคะ อ่ะขอบคุณหน้าอ่า น้องอมรทักทายนะคะ เมื่อเช้าแม่หาไม่เจอไงนะคะ คุณอมรทักทายจ้านะคะฉลองหรือยังคุณกองสี <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีนะครับ คุณกองสีนะคะ คุณอุดมทักทายนะคะ น้องประภัยสวัสดีคุณอุดมนะคะ คุณอุดมสามทุ่มนะคะ เพื่อนๆไปให้กำลังใจกันได้นะคะสามทุ่มนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ไปแวะนะคะ น้องบ่าวนะคะป้าหมีก็ก็ลงไลฟ์นะคะ วันนี้นะคะ กินเวลาเพื่อนๆมานานแล้วพี่พรขึ้นไหมพี่พรขึ้นหรือเปล่าวันนี้นะคะแวะนะจ๊ะ คิดถึงเหมือนเดิมคิดถึงเหมือนเดิม เพิ่มเติมด้วยความคิดถึงนะ ขั้นผมหงอกผมไม่จบนะคะ สวยไปหมดใช่ไหมใช่ สวยไปหมดเหลือเหลือที่เหลือที่สวยเหลือน้อยอ่ะไม่นิดเหลือน้อย <laughs> สวยไปหมดไปตลาดเพื่อนมา พอดีได้เวลาขึ้นไลฟ์ เดี๋ยวมาเปิดบ้านอยู่นี่เลยแบบนี้ ตอนอยู่ห้องน้องหมูกำลังทำส้มตำ กำลังสับมะละกอสนิทนะคะ น้องอ่าลุงนภาทักทายโอ้น้องอวยพรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องอวยพรสวัสดีค่ะป้าหมีสวัสดีค่ะน้องอวยพรนะคะ น้องก็สำเร็จไปเหมือนกัน ยินดีจ้ายินดีทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆเลย ก็ไม่รู้จะนะคะป้าหมีไปเจอเจอช่วงบางครั้งก็ถึงสองโมงเนาะไปถึงประมาณสองโมงเช้าป้าหมีเข้าไปนะคะ ก็เจอเจอนะคะ คุยกันได้บางที ยุ่งๆเลยใช่ไหม <laughs> ผู้บ่าวเนาะกับผู้บ่าวเนาะ <laughs> ประมาณนั้นเนี่ยเนาะคะแวะนะจ๊ะ คิดถึงเหมือนเดิมคิดถึงเหมือนเดิม เพิ่มเติมด้วยความคิดถึงนะ ขั้นผมหงอกผมอ่ะน้องลุง น้องลุงเรียนชั้นไหนล่ะคะปสามหรือเปล่านะคะป้าอ๋อยปสามได้ยินน้องว่าปสามไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะคะสู้ๆจ้านะคะสวัสดีคุณเจนหลีนะคะอ่ะคุณลุงนภาทักทายน้องเจนหลีเด้อลูกเด้อเลยนะคะช่วงที่แบบว่า ช่วงนั้นยังยัง ยังไม่อันเนี้ยก็เหมือนป้าหมีนะคะอาจจะเป็นรุ่นป้าหมีคนรุ่นสุดท้ายที่แบบว่าผ่านง่ายนะคะเพื่อนๆเนาะไปซื้อก่อนก็สวัสดีสวัสดีคุณสุมาลีนะคะทักทายจ้านะคะใช่ค่ะนะคะน้องสุมาลีบอกใช่ค่ะโอเคนะเพิ่งถึงห้องค่ะป้าโอ้แล้วน้องแสดงว่านั่งอยู่ในรถตลอดเลยใช่ไหมพาป้าหมีนั่งเย็นอยู่ในรถเลยใช่ไหมก่อนก็สวัสดีสวัสดีคุณสุมาลีนะคะทักทายจ้านะคะใช่ค่ะนะคะน้องสุมาลีบอกใช่ค่ะโอเคนะอีกแล้วนะคะแดงขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรนะคะ ถ้าถ้าเราไม่ค่อยไปนี่จะเริ่มเลยน้องอมรก็ทักทายพี่ซิมนะคะทักทายนะคะน้องซิมก็ทักทายน้องอมรนะคะ กี่นาทีนะคะเพื่อนๆเนาะ รู้สึกว่าจะต่ำไปไหมคุณมากๆจ้ะที่เข้ามาแวะไม่เป็นไรลูกสู้ต่อไปนะคะ ชีวิตของเราพรุ่งนี้ยังมีหวังนะทุกคนต้องคิดบอกบอกคำนี้เลยนะพรุ่งนี้ยังมีหวังไม่ต้องมาท้อจ้านะคะขอบคุณมากน้องขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะเลิกงานแล้วใช่ไหม น้อง เสียงรถเยอะมากนะคะช่วงเย็นรถเขาจะ เลิกงานนะคะจะผ่านหน้าบ้านแล้วก็จะเยอะมากเลยนะคะ ทายน้องลุงนภานะคะน้องลุงนภาก็ทักทายคุณอุดมเช่นกันนะคะสวัสดีน้องน้ำเพชรมาแล้วน้องน้ำเพชรสวัสดีจ้านะคะใช่ไหม <laughs> ได้ได้ขอบคุณนะคะผิดกฎที่ต้องไปทำเองใช่ไหมพี่ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะสุอย่างเลยใช่ไหม เริ่มแล้วเริ่มแล้วนะคะ น้องนภัสสวัสดีป้าอ๋อยนะคะสวัสดีค่ะนะคะป้าอ๋อยเนาะป้าอ๋อยของเราก็บางครั้งข่าวดีหรือยังคะคุณกองศรีเหรอคุณกองศรีใช่ไหม ทักทายคุณกองศรีได้ข่าวดีหรือยังใช่ไหมบอกว่าใกล้แล้วนี่ใช่ไหมโอเคหรือยังวันนี้เลยนะคะ สวัสดีป้าอ๋อยด้วยนะคะน้องลูกนภาทักทายนะคะ สวัสดีป้าหมีคนสวยจ้าสวยสวยสวยตลอดกาลเลยนะน้องเนาะของข้างนอกเหรอพี่ตอนนี้ โอเคฝนตกเหรอคะบ้านบ้านยายหมีไม่ตกเลยค่ะโล่งเลยนะคะโล่งมากเลยนะคะ อ่ะทักทายรอบความรู้ก็ได้นะคะน้องประกายนะคะ เราก็จะได้เพื่อนๆจะได้รู้จักนะคะเวลาเราลงคลิปไปนะคะ น้องคุณวิไล <laughs> น้องประภัยสวัสดีป้าหมีค่ะ สวัสดีจ้าน้องประภัยนะคะป้าอ๋อยมาสวัสดีค่ะป้าลุงนภาสวัสดีคุณแอดนะคะ สวัสดีคุณแอดด้วยนะคะ น้องเสอ่าสุมาลีทักทายบ่าวชัยภูมินะคะว่าเสียงดังใช่ไหม <laughs> เสียงรถมาก็จะปิดจะปิดนะคะ จะได้จะได้ทักนิดหน่อยนะคะอ่ะหาคลิป น้องประภัยก็สวัสดีป้าอ๋อยศิริยานะคะป้าอ๋อยศิริยานะคะ พาเที่ยวพาชิมนะคะออกไป มาส่งกำลังใจจ้า ขอบคุณนะคะน้องขอบคุณมากเลยนะคะ มาเปิดบ้านให้ป้านะคะ พี่วิราชนะคะทักทายพี่วิราชด้วยนะคะ เมื่อเช้าน้องอมรได้ขึ้นไหมลูกหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าแม่นิด ขอบคุณนะคะที่เข้ามาแวะนะคะ